ก็สำหรับคลิป มาดูแปลงมัน ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูแปลงมันสำปะหลังของน้าโต้งอยู่ที่บ้าน สวนมะเดื่ออำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆแปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี ไม่เน่าแปลงนี้โอเคอยู่ครับพอให้ หาโต้งพอได้กำไรจากแปลงนี้บ้างนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าแปลงมันสำปะหลังที่บ้านสวนมะเดื่ออำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีของน้าโต้งสวยงามแค่ไหนแล้วก็ หัวจะดีไหมอายุได้ประมาณ10 เดือนแล้วครับเพื่อนๆหัวจะดีไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้าโต้งพาเพื่อนๆมาดูมันสำปะหลังพันธุ์ แขกดำของน้าโต้งแปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งพาไปดูว่ามันสำปะหลังพันธุ์ แขกดำเพราะว่าแปลงนี้น้าโต้งปลูก2สายพันธุ์ก็คือ พันธุ์แขกดำกับพันธุ์ KU72 นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดู หัวมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำของน้าโต้งอายุประมาณสัก น้าโต้งปลูกเมื่อประมาณต้น เดือนกุมภาก็ประมาณวันที่28 28 มกราคม 2564 ตอนนี้ก็สัก10 เดือนกว่าแล้วนะครับเพื่อนๆอายุประมาณ10 เดือนกว่าๆเดี๋ยวน้าโต้งพาไปดูหัวว่ามันสำปะหลังอายุ10 เดือนกับสัก5 วันเนี่ย10 เดือนพอดีแหละตอนนี้เดือน11 10 เดือนพอดีเนี่ยหัวเขาจะประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็สำหรับแปลงนี้ของน้าโต้งคือแปลงมันของน้าโต้งแปลงที่
ไปดูหัวกัน
บ้านซับโศกอำเภอพัฒนานิคมเนี่ยก็เน่าพอสมควรนะครับเพื่อนๆแต่แปลงเนี้ยอยู่ที่ อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรียังไงก็ไม่เน่าหรอกพี่เพราะว่ามันเป็นที่เนินนะครับเพื่อนๆมันเป็นที่เนินก็ภาวนาให้ไม่เน่าแต่ก็คงไม่เน่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะมาโกยหัวให้ดูว่า มันสำปะหลังพันธุ์แขกดำ อายุได้ประมาณสัก10 เดือนเนี่ยหัวเขา จะขนาดไหนแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวน้าโต้งจะโกยให้ดูสักประมาณ3 ต้นนะครับเพื่อนๆไม่ได้มาสำรวจแปลงนี้นานละ เดี๋ยวโกยให้ดูเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูหัวนี่ก็แล้วกันเห็นร่องรอยอยู่ โอเคครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูหัวกันนะครับเพื่อนๆว่านี่คือหัวมันสำปะหลังพันธุ์ แขกดำอายุได้10 เดือนนะครับเพื่อนๆน้าโต้งก็โกยให้เห็นพอประมาณนะครับเพื่อนๆก็รับประกันว่าดกมากๆก็เดี๋ยวให้ดูอะไร นี่นะครับเพื่อนๆโอ้ยไม่กล้าจับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของดินในแถวนี้ครับตัวไส้เดือนตัวเยี่ย นี่นะครับเพื่อนๆจะได้เห็นว่าแปลงของน้าโต้งสมบูรณ์แค่ไหนนะครับดูดินนะครับเพื่อนๆนี่ ไส้เดือนตัวเบลเลอร์ ยังกับงูดินเลยอ่ะ นี่คือต้นที่1นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูต้นที่2กัน เดี๋ยวดูต้นที่2กันว่าหัวเข้าจะใหญ่ขนาดไหนนะครับผมมันสำปะหลังพันธุ์ แขกดำของน้าโต้งอายุได้10 เดือนแล้วนะครับผม บวกประมาณสัก28 29 ธันวาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันเอ้ย28 29 มกราคม 2564นะครับ เดี๋ยวไปดูอีก2ต้นที่น้าโต้งโกยไว้ให้แล้ว สวยงามนะครับต้นสูงแบบโอ้โห แม่เจ้า3 เมตรได้นะครับผม ไอ้เม็ด2 เมตรไม่ต้องพูดถึงแถวๆนี้นะครับ นี่นะครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับผมดูที่หัวเลยเดี๋ยวนะต้องมาอยากโกยให้ดูมากมายโกยประมาณเนี้ยนะครับ นี่ครับ ดูหัวนะครับเพื่อนๆดกมากๆไม่รู้จะดกแบบไหนดกมากๆถ้าแปลงนู้นของน้าโต้งไม่เน่านะโอ้โหแม่เจ้าปีนี้รับเลย แต่พอเน่าก็ แปลงนู้นก็ อาจจะได้ไม่เท่าไหร่ได้เต็มที่แต่ก็ประมาณเอานะครับเพื่อนๆก็ดูเลยแต่ละหัวนี่ โอ้ย เห็นไหมครับแต่ละหัว ใหญ่โคตรๆนี่นะครับนู่นครับ นี่ครับเพื่อนๆปีนี้แปลงนี้ก็พอจะกู้หน้าให้น้าโต้งมากเลยโอ้โหไม่ขยับเลยนะครับผม เขย่าไม่ขยับเลยนะเพื่อนๆนี่คือต้นที่2นะครับผมดูต้นที่3นะครับ ดูต้นที่3ดูต้นที่3นะครับเพื่อนๆดู หัวเขา ต้องรับประกันเลยโกยไปไหนก็เจอแต่หัวแหละดกมากๆเดี๋ยวจะหาว่าโม้ไปไม่หมดนะครับขี้เกียจโกย ประมาณนี้พอนะครับผมจริงๆนะต้องเคยโกยให้ดูบ่อยแล้วแปลงนี้ดกเหมือนกันนะครับ ดกทุกแปลงของน้าโต้งนะครับผมนี่ครับดูหัวนะครับเพื่อนๆดูหัวนะครับ โอ้ย นี่นะครับดูหัวนะครับ ดูหัว โอ้ย เอาแค่แขกดำแค่เกษตรศาสตร์72แค่ห้วยบง90แค่ระยอง4แค่นี้แค่เราดูแลให้ดีๆแค่นี้ก็เก็บกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆไม่ต้องไปโหยหาพันธุ์ใหม่อะไรกันมากมายนักนะครับผม ไว้ให้ถูกเพื่อนๆค่อยซื้อมาปลูกกันนะครับผมแพงๆก็อย่าเพิ่งซื้อนะครับ เนี่ยก็จริงๆแล้วมาปลูกยังไงก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ ดกมากๆสวยงามนะครับผม ก็สำหรับคลิป มาดูแปลงมันสำปะหลังของน้าโต้งแปลง พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ เนี่ยนะครับผม พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์ แขกดำของน้าโต้งสวยงามไหมครับเพื่อนๆ อายุ10 เดือนกว่าแล้วเนี่ยได้ประมาณเท่านี้ก็ happy สุดๆแล้วครับ สิ้นปีก็รอเก็บตังค์ครับ <laughs> โอเคเลยแหละแต่ว่าแปลงนี้ดีอย่างมันจะไม่เน่านะโต้งก็เชื่อใจได้อยู่สำหรับแปลงนี้ ลำต้นก็สวยงามนะครับเพื่อนๆ3 เมตรกว่าๆ <laughs> สูงมากๆนะครับ3 เมตร 4 เมตรได้เพื่อนๆ <laughs> ก็ ดูกันไปมันสำหรับพันธุ์แขกดำที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่คือมันสำปะหลังพันธุ์แขกดำ
พัน
เดี๋ยวคลิปหน้านะต้องจะพาไปดูมันสำปะหลังพันธุ์ KU72 นะครับผมว่าหัวเขาจะดกประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ